เจ้าของ MSRT คันแรกในประเทศไทย <laughs> เฮียมีเอเวอเรสต์ใช่ไหมครับ
ผมมีหมด
Raptor แสดงว่าเฮียนี่สายฟอร์ด
ขาฟอร์ด <laughs> ข้างหลังมันดุกๆนี่มันก็ธรรมดาแหละครับรถกระบะแต่มันก็ คุณจะให้มันนิ่มแบบ
<laughs> เป็นสปริงก็ไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ คือช่วงล่างมันไม่มีอะไรที่มาวัดแต่ว่าตรงไหนมันคือ พอดีมันอยู่ที่ความชอบของส่วนบุคคล
คนความชอบ มันไม่ได้กระแทกอย่างที่ผมคิดเป็นความรู้สึกแบบแน่นๆขับไกลๆก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงในผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยอาจจะกระแทกเยอะหน่อยถ้าเกิดว่าไม่ได้บรรทุกอะไรเจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราต้องบอกออกตัวไว้ก่อนนะเราเป็นคนขับรถซิ่งอยู่แล้วนะอย่าเอาพื้นฐานของเราเนี่ย
ฮะ
มาตัดสินนะสุดท้ายคุณต้องไปลองเอง
อ๋อ ทักทายครับผมทุกคนนี่สำหรับวันนี้ครับเราอยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งเรามางาน
Ford MSRT Car and Coffee
ชื่อเต็ม
ใช่ใช่ใช่
ของรถข้างหลังนี้นะครับคือวันนี้จริงๆแล้วจุดประสงค์หลักเลยเห็นเขาบอกว่าเป็นการรวมตัวคนที่ใช้
ใช่
MSRT
ใช่จะมีทั้งลูกค้าด้วยแล้วก็มีรถส่วนหนึ่งที่เอามาให้ทดลองขับถ้าครั้งแรกเราจะได้ลองแต่ในสนาม
นะครับ ในสนามพี่เบียร์ไปลองมาเป็นไงบ้าง
ผมว่ามันเกิดมาเพื่อสำหรับ track day ในมุมผมนะมันทำได้ดีในสนามแบบนั้นแต่ผมยังไม่รู้ว่าบนถนนแบบนี้จะเป็นยังไง
ข้างหลังเนี่ยก็จะมีลูกค้าไปลองกัน
คุณลองไหม
ลองดิมาถึงขนาดนี้เราต้องลองเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะผมเคยไปรีวิวตัวจริงๆมาแล้วแต่ยังไม่เคยขับ
บนถนนก็ไม่เคย
บนถนนก็ไม่เคย
เอาละ
นี่มันคือเป็นคอนกรีต
แสดงว่าฟังเนี่ยกระแสโซเชียลมา
ทั้งนั้นเลยยังไม่เคยเจอตัวจริงเจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราต้องบอกออกตัวไว้ก่อนนะเราเป็นคนขับรถซิ่งอยู่แล้วนะอย่าเอาพื้นฐานของเราเนี่ย
ฮะ
มาตัดสินนะสุดท้ายคุณต้องไปลองเอง
อ๋อ จริงๆตอนนี้คือรถอ่ะสามารถลองได้ทั่วประเทศอยู่แล้วที่โชว์รูม
ถูกป่ะ ผมกับเอ็มอาจจะชอบ feel นึงเพราะว่าเราขับรถเร็วเราขับรถซิ่งอยู่แล้ว
ครับ นี่เขาก็ขับรถ circuit ด้วยเหมือนกันมีรถ circuit
บ้าง ขับบ้างขับบ้างอย่างรถผมที่คุณขึ้นไปนั่งคุณก็บอกว่าแข็ง
ใช่
แต่ผมชอบ เหลียวคมว่ะ
เนาะ ดูดิกดออกได้เลยอะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบแบบเป็นคนขับแบบนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ ไอความกระแทกเนี่ยมันไม่ได้กระแทกอย่างที่ผมคิดเป็นความรู้สึกแบบแน่นๆขับเร็วมันขับไกลๆก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงในผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยอาจจะกระแทกเยอะหน่อยถ้าเกิดว่าไม่ได้บรรทุกอะไรโดยรวมถ้าเกิดว่าเอาไว้ขับเป็นแบบ track day อาทิตย์นึงขับสักรอบนึงไปหวดมันๆเนี่ยข้างหน้าก็โอเคในเรื่องของพวกช่วงล่างอะไรต่างๆที่เป็นของเดิมแต่ถ้าใครอยากที่จะเห็นที่เป็นของแต่งวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับซึ่งวันนี้เราจะไปพูดคุยกับท่านด้วย
ผมเจ้าของร้านทูนมอเตอร์สปอร์ตครับ
นี่ตัวจริงเสียงจริงผู้นำเข้า
ใช่ครับ Brembo
Brembo เบาะ Recaro
ใช่ครับโช้คฟ็อกซ์
โช้ค Fox
ไฟบาจาดีไซน์ ครับ
ไฟบาจาดีไซน์ตอนนี้เราก็เป็นสายออฟโรดเหมือนกันพี่นนท์ออโตแกรมก็ใส่ไฟบาจา
ครับ ใช่ครับ
เบรก
ครับ
ต่างๆที่เป็นของแท้ของใหม่เนี่ยก็เบิกจากเฮียเหมือนกัน
ครับ
นะครับเฮียทำของพวกนี้มานานแค่ไหนแล้วครับเฮีย
ปีนี้ก็37 ปีแล้ว
37 ปี
Brembo เราทำมา20 กว่าปีส่วน Recaro ก็เกือบ30 ปีประมาณ 30 ปีต้องมี
โอ้โห คือถ้าเบิกใหม่เบิกแท้ยังไงก็ต้องเอาที่เฮีย
ครับ
ถ้าไม่มีเฮียจริงๆนะผมว่าหลายๆคนไม่ได้สัมผัสของใหม่
ไม่หรอก
สมัยก่อนก็คือเขาเล่นเป็นของมือสองใช่ไหมเฮีย
สมัยโน้นของมือสองน้อยฮะ
ถ้างั้นแสดงว่าเฮียเป็นคนเปิดตลาดให้คนน่ะ
ครับ
รู้จักของแต่งพวกนี้เฮียมีเอเวอเรสต์ใช่ไหมครับ
ครับ ผมมีหมด
แรปเตอร์ แสดงว่าเฮียนี่สายฟอร์ด
ขาฟอร์ด
<laughs> ชอบอะไรในฟอร์ดครับเฮีย
รถดีปลอดภัย
คันแรกที่เราใช้เลยคือตัวไหนครับ
ตั้งแต่สมัยผมทำทีมแข่งให้กับฟอร์ดนะสมัยก่อน
อ๋อ
ฮะตั้งแต่ปีประมาณสัก2003
ครับ
2004ทำไปเรื่อยไปแล้วเมื่อปี 2007 เราทำรถ 3 คันแข่ง Asia Cross Country
โหถ้าเฮียทำอยู่น่าจะเดือด <laughs> สัมผัสแรกที่เฮียเคยสัมผัส MSRT ครั้งแรกเลยครับเฮียรู้สึกยังไงบ้างครับเฮีย
โอ้ ผมลองวันละ250 โลวันละ
เดิมๆใช่ไหมครับ
เดิมๆ 3 วันผมวิ่ง750
เนี้ย
โล
โอ้โห ที่แรกผมเข้าใจว่ารถประเภทนี้คือมีความเกาะเนี่ย
ครับ
ไม่คิดว่าจะขับระยะทางไกลๆแล้วจะไม่เหนื่อย
เขาทำมาต้องเข้าใจอย่างนะฮะรถเขาเนี่ยต้องมี payload เนี่ย
ครับ
1 ตันเสร็จแล้วก็ต้องลากอีก 3.5 ตันเพราะนั้นแล้วเนี่ยคือข้างหลังก็จะนิ่มแบบรถเก๋งมันก็คงลำบากมาอยู่บ้านเราเนี่ยเราก็ อาจจะต้องปรับนิดหน่อยเพื่อจะใช้แต่ละคนว่ายังไง
ให้มันใช้งานได้สมมุติบางคนบอกว่าเฮ้ยผม
ใช่
อยากซิ่งอย่างเดียวไม่ได้อยากบรรทุก1 ตัน คุณก็อาจจะไปปรับ แหนบปรับโช้ค
ใช่อันนี้เปลี่ยนช่วงล่างแล้วนะ
ครับ
นี่โช้คฟอกหมดเลย
แหนบเดิม
แหนบเดิม
รอบนี้มันนั่งรถแต่งกันมั่ง ทั้งเบรกทั้งโช้ค มีการปรับจูนมาเรียบร้อยข้างหน้านี้เป็น sub tank ไหมครับ
ไม่ sub tank
อ๋ออันนี้คือหน้าหลังไม่ sub tank เลยอ๋อ
ไม่มี sub tank เลยไม่มี sub tank เลย เนี่ยคุณเห็นมันเก็บรายละเอียดตรงเนี้ยได้ดี
นี่คือตัวเริ่มต้น ดีมากครับ
ดีไหมฮะ
ใช่โช้คเซตนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
ครับ ก็จะ80,000 บาทพูดถึง
เฮ้ยก็ไม่แรงไม่ถึงแสนไม่ข้ามแสนได้ฟอกแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ที่ผมบอกตั้งแต่ทีแรกคือ
รอยต่อตรงเนี้ยนะฮะ
รอยต่อนี่ตรงนี้เป็นคอนกรีตล้วนๆเลย
ปกติแล้วเฉพาะ <coughs> รถธรรมดาถ้าอยู่ตรงนี้ก็ ลำบากแล้วฮะเพราะว่าฮะมันตึ๊ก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 คือช่วงล่างมันไม่มีอะไรที่มาวัดแต่ว่าตรงไหนมันคือ
ดีดแล้วครับ
พอดี มันอยู่ที่ความชอบของส่วนบุคคล
คนความชอบ ขอสะพาน
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่แย่ไม่แย่ นี่ตะกี้เราลงคอสะพานด้วย
ครับ
ดีเลยอ่ะ
นี่เราขึ้นไดโน่หมดนะฮะโชคครับ
อ๋อ
เราวัดทุกสิ่งทุกอย่างคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไปได้อีกนะฮะแต่อันนี้เราก็ต้องดูว่าเราจะเอาตรงไหนอันนี้คือ
ครับ
simple simple เลย ข้างหลังมันดุกๆนี่มันก็ธรรมดาแหละครับรถกระบะแหนบมันก็ คุณจะให้มันนิ่มแบบ
<laughs> เป็นสปริงก็ไม่ได้นะครับ
ใช่ครับเขาต้อง homologate เป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเขาทำออกมาเขาจะมาทำ10-20 ช่วงล่างเพื่อจะเอาใจตลาดโน้นตลาดนี้ผมคิดว่าเขาคงนั่นนะ engineer นะคงลำบาก
เขาก็ออกแบบที่เขา มองแล้วว่าเขาอยากจะขายแบบไหนแล้วที่เหลือผมว่ามันอยู่ที่ user เนาะจะไปปรับยังไง
ครับ
ประเทศไทยเราเองก็สำนักแต่งก็เยอะ
ครับ
อย่างโช้คเองก็มีให้เลือกหลากหลาย
เยอะแยะไปหมดฮะ
ใช่
ครับ
ผมว่าก็มาจูนหาตัวเอง
แต่ละคนก็มีพัฒนาการที่ดีนะฮะพูดถึงครับ
ครับ อาจจะเอาว่า 80% ของรถคันนี้คุณชอบแล้วคุณก็มาปรับ 20% ที่เหลือเอาผมว่าน่าจะยากที่เราจะได้รถคันหนึ่งที่มันจะ
สมบูรณ์แบบถูกใจ
ถูกใจเราทั้งหมดสมมติถ้าแรงขนาดนี้เนี่ยบรรทุกไม่ได้
ครับ
มันก็จะอีกราคาหนึ่งด้วยนะแล้วราคานี้ผมว่าเป็นราคาที่
ไม่แพงหรอกครับ
ก็แลกกับความคุ้มนะ
ไม่แพงหรอกครับพูดถึงฮะเขาให้ของมาขนาดนี้ที่เหลือก็เติมเอาอยากได้แล้วก็เติมใส่เข้าไป
ใช่ อย่างเบรกชุดนี้เท่าไหร่ครับพี่
ชุดที่300,000 กว่าบาทฮะ
300,000 กว่าบาทข้างหน้า6 pot ข้างหลัง4
ครับ
pot ตรงรุ่นเหมือนกัน
ตรงรุ่นฮะ
มีเบรกมือไฟฟ้า
มีครบหมดเลย
ทำไมเฮียถึงสนใจซื้อ MSRT
แพ้โป่งมัน
<laughs>
<laughs> อะไรที่มันบวมๆผมชอบ
ใช่ไหมครับมันเป็น Wildtrak มันขยาย
ครับ
เฮียคิดว่าจุดเด่นของ MSRT คืออะไร
กระบะสปอร์ตนะพูดถึงนะ เป็น sport truck นะที่ขับเคลื่อน4 ล้อเป็นรถที่เกาะถนนมากนะครับยางก็ดี ให้มา
นี่วันนี้ก็ได้มาพูดคุยนะครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เฮียทูนนะครับขับให้เรานั่งได้แบบได้
ครับ
test feeling ได้ลองสัมผัส ความรู้สึกนี้
ครับ
นะครับก็ต้องขอบคุณเฮียด้วย
ขอบคุณครับ
นะครับสำหรับใครจะติดตามเฮียตอนนี้ก็มีช่องทาง Facebook Toonsport นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามเฮียได้เลย
ครับ ครับ
อยากได้อะไรที่เป็นของแต่ง high performance นะไม่ว่าจะเป็นโช้ค
ครับ
Fox นะครับเบาะ Recaro เบรก Brembo นะครับติดต่อเฮียได้เลยอันนี้ตัวจริงเสียงจริงนะครับเป็นเกียรติมากๆครับขอบคุณครับเฮีย
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ